โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็มารีวิวนะครับ แว่น VR นะครับ PICO NEO 2 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แว่นตัวนี้มีอะไรดีนะครับ ถ้าหลายๆท่านที่เคยได้ยินแว่น VR ของAS ที่เขาโปรโมทอยู่ช่วงนี้นะครับ แว่นตัวนั้นเนี่ย ก็มาจากบริษัทเดียวกันนะครับ Pico แต่เป็น Pico G2 4K นะครับ ตัวนั้นเนี่ยจะต่างกับตัว PICO NEO 2 ตัวนี้ ตรงที่มันไม่มีแค่ตัวนั้นจะมี 3 degree of freedom นะครับแต่ตัวนี้มี 6 คือพูดง่ายๆว่า ตัวนี้เราสามารถ ขยับ หัวซ้ายขวาหน้าหลังได้ แต่ว่าเราสามารถที่จะเดินไปด้านหน้าด้านหลัง ซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับ ก็เป็น 6 มิติการเคลื่อนไหวอิสระนะครับ แล้วก็เป็นภาพ 4K นะครับ ค่อนข้างละเอียดเลย แล้วก็มุมมองดูภาพเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ กว้างกว่าของ Oculus Quest นะครับ แล้วก็ มีตัว tracking ที่สามารถ track ได้อิสระเลยนะครับ แล้วก็มีการออกแบบเรื่องการปรับสายให้เบามากนะครับ แล้วก็เป็นตัว Snapdragon 845 ที่ค่อนข้างไวมากนะครับ ไวกว่า Quest แล้วก็สามารถเชื่อมต่อแบบ มีสายไร้สายได้นะครับ แล้วก็ built in เสียงแบบ 300 แบบ 3D นะครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับ อันนี้เป็นลักษณะกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะฮะ ว่าเป็นยังไง โอเคทาดา นะครับ ตัวนี้เป็น controller นะครับ สังเกตว่าจะไม่มี ให้ดึงสลักออกเลยนะครับ เพราะว่า controller ตัวนี้แบบเป็นแบบชาร์จแบตเตอรี่โดยใช้ USB Type C นะครับ โอเค ลักษณะจอยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นปุ่ม Home ปุ่มอะไรต่างๆ แล้วก็นี่จะเป็น stick นะครับ นี่ก็ปุ่มกดต่างๆนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นตัวแว่นนะครับ ถ้าใครได้ลองจับดูจะรู้สึกว่าเบามากนะครับ เบาเบากว่า Oculus Quest นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกที่ออกแบบมาได้ดีมากนะครับ เข้าใจว่าแบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยติดอยู่ด้านหลังนะครับ เพื่อถ่วงหลังให้ ไม่หนัก ใบหน้าไม่กดทับใบหน้านะครับตัวนี้ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะครับ สิ่งที่เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งก็คือสามารถเพิ่ม memory ได้นะครับ จะไม่เหมือนแว่น Oculus Quest ที่ไม่สามารถเพิ่ม memory ได้ ตัวนี้สามารถเพิ่ม memory ได้นะครับ ก็มีแจ็ค audio คล้ายๆ Quest เลย นะครับ แล้วก็มีปุ่มชาร์จจะอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นปุ่ม power นะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัว เซนเซอร์นะครับ inside out sensor เพื่อให้สามารถ tracking ตัว controller ได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวแว่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า นี่ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ต่างๆนะครับ ว่าเราจะต้องใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็อันนี้แน่นอน ต้องเป็นเคเบิลนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ เท่าที่เคยดู แว่นต่างๆมานะครับ แว่นตัวนี้ออกแบบมาค่อนข้าง professional นะครับ แล้วก็จากเสียงการใช้งานของหลายๆคนเนี่ย ก็บอกมาว่าค่อนข้างที่จะภาพชัดนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ ใช้งานโดยไม่ เจ็บใบหน้าเลย เพราะว่าไม่มีการกดทับแล้วก็เบามากๆนะครับ เบากว่า Quest มาก อันนี้ก็เป็นคู่มือใช้งานนะครับ ทั้งภาษาอังกฤษ นะครับโอ้ครบถ้วนเลยนะครับ มีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับ ออกแบบมาได้ดีนะครับ มี ครบถ้วน อันนี้ก็น่าจะเป็นผ้าเช็ดเลนส์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสายที่เอาไว้ชาร์จเคเบิลแล้วก็ที่คล้องมือนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวนะครับท่านใดที่ สนใจนะครับแว่นตัวนี้ก็ลองติดตามที่ ไลน์นะครับ Oculus Quest Thailand นะครับ เราก็มีแว่น VR หลาย ๆ แบบนะครับมาให้ท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้การ Unbox นะครับ PICO NEO 2 ก็ นะครับ เดี๋ยวให้ดูทิ้งท้ายนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะ ตัว วัสดุต่างๆ ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับ หลายคนที่เคยลองใช้เนี่ยประทับใจมาก เพราะว่าภาพชัดมุมมองกว้างนะครับ เบาแล้วก็เป็น ครับ